ข้าพเจ้าขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ ณ ที่นี้ ชื่อว่าพระเมตตามหาโชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในแคมป์นักฟุตบอล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกนักฟุตบอลของข้าพเจ้าเคารพนับถือ โปรดมาเป็นพลังอันกล้าแกร่ง พลังอันแข็งแรง เพื่อที่ลูกๆนักฟุตบอลของข้าพเจ้าจะได้ต่อสู้ต่อไปในโลกกว้าง เมื่อกลับมาแล้วขอให้เป็นนักฟุตบอลที่สง่างาม ความขัดแย้งใดๆ ก็ขอให้มลายหายไป กลายเป็นความรัก ความเมตตา และความรักและพลังรักอันนี้จะส่งผลต่อลูกให้เป็นคนดี และเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยเทอญ สาธุ อ่ะ เป่ามาลูกมา ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ดูแลคุ้มครองลูกของแม่ ให้ประสบแต่ความสุขความสำเร็จในชีวิต กลับมาอย่างสง่างาม เป็นคนดี ขอให้พลังชีวิตพลังจิตวิญญาณของทุกคนนั้นจงเป็นคนดี เป็นลูกของแม่ตลอดไป สำเร็จ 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 สาธุ คนต่อไปมา ทิว ทิวก็เหมือนกัน มือยกใส่อกข้างนั้นน่ะ เนี่ย พนมมือขึ้นอีกข้างหนึ่ง เออ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ ณ ที่นี้ พลังชีวิตพลังจิตวิญญาณของแม่ สิงสู่ลูก ให้พลังความดีทั้งหมดทั้งมวล กลายเป็นพลังอันกล้าแกร่งแข็งแรง ต่อสู้ในโลกกว้างต่อไป เจริญ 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 สาธุ ขอให้แบงค์ลูกชายของแม่ ประสบความสำเร็จ ปลอดภัยในการเดินทาง ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สิ่งใดที่ไม่ดีขอให้ผ่านพ้นไป มีแต่สิ่งที่ดีๆ เข้ามาในชีวิต สืบไปด้วยเทอญ สไปรท์เหรอ นี่ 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 สไปรท์ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ขอบุญของพระพุทธศาสนา ให้ดูแลลูกของแม่ ให้มีพลังกล้าแกร่ง พร้อมที่จะต่อสู้ในโลกกว้าง ให้กลับมาอย่างสง่างาม ความขัดแย้งใดๆ ให้มลายหายสิ้นไป ขอให้เจริญ เจริญ เจริญ สาธุ